สวัสดีค่ะ namfon is belle ค่ะ วันนี้เราจะพาไปคาเฟ่เปิดใหม่ในโคราชกัน
สวัสดีค่ะมาผิดวัน
จองไว้วันเมื่อวาน
อ่าใช่ค่ะใช่ค่ะ
เพราะตอนนี้แบบ ว่ามากี่ท่านอ่ะ
อ๋อโต๊ะไม่ว่างใช่ไหมท่านเดียวค่ะ
ถ้าท่านเดียวนะถ้าด้านนอกอะได้จะจอง
เป็นเป็นเป็นโต๊ะที่จองไว้หรือเป็นโต๊ะอื่นคะ
มัน จองไว้ตัวไหนอะ
เป็นโต๊ะเลขเก้าค่ะรู้สึกจะตรงในสวนที่เป็น
เก้าเก้า ตรงหน้า
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
อ๋อแต่ว่า
อ๋อว่างอยู่ตัวเก้าว่างอยู่
ตอนนี้ว่างแล้วมีต่อจากนี้ไหมคะเผื่อลูกค้าที่จองเข้ามา
น่าน่า
ถ้างั้นถ้างั้นก็ได้ใช่ไหมอ่าโอเค
น่าจะยังไม่มี <laughs> ได้ได้ งั้นเดี๋ยวไปนั่งโต๊ะเก้าก่อนแล้วเดี๋ยวผมตาม
โทษที ก็ ก็คือรออาหารได้เลยใช่ไหมคะที่จองมา
สั่งสั่งเป็นอาหารหรือเครื่องดื่มไหม
เป็นอาหารด้วยแล้วก็ชารู้สึกจะเป็นชุดชาถ้าจำไม่ผิด
อ๋อได้ครับงั้นเดี๋ยวผมขอไป
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ เพราะตอนนี้คนเข้าไปเต็ม
อ๋อข้างในเต็มทุกโต๊ะเลยใช่ไหมคะ
เพราะเดี๋ยวเนี่ยเหมือนจะมีคนนั่งอยู่ข้างหน้า
อ๋อ มีไหมเอ่ย
ข้างนอกพอดีลูกค้าจอง
ขอบคุณมากค่ะใช่ค่ะ
เก้า โต๊ะมันจะเล็กๆนะ
อ๋อค่ะไม่เป็นไรค่ะเพราะว่า
งั้นเดี๋ยวผมตามมา
มีอาหารแล้วก็เครื่องดื่มน่าจะพอวางได้
โอเค
ขอบคุณมากค่ะ
ที่เมื่อวานไม่ได้มา
ใช่ใช่จำผิดวัน
อ๋
<laughs> คิดว่าเป็นวันอาทิตย์อ่าค่ะ
อ ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเช็คคิว
อาหารใช่ไหมคะ
ใช่ครับเช็คโต๊ะด้วยครับเพราะพอดี
อ๋อเอาเหรอคะ
พอดีว่าถ้าอ๋อโอเคว่างพอดีครับรอบบ่ายสองโต๊ะละโต๊ะเก้าก็เป็นข้าวผัดพริกกระสลัดกับ
ค่ะ ใช่ค่ะชุดชารู้สึกชาร้อนมีชาให้เลือกอะไรบ้างคะ
กา เดี๋ยวเชิญที่เคาน์เตอร์ก็ได้ครับ
ได้ค่ะ
ซ้ายมือ
สายมือ
เป็นชา ของครีมมี่ครับจะมีตัวนี้
อ๋อ
เป็นเออร์เกรย์ครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นพีชครับ
ปลากระเทียมครีมชีส
นี้ครับ
อ๋อเอาพีชดีกว่าถ้างั้น
แล้วก็อันนี้จะออกเหมือนเอ่อเก๊กฮวยครับแต่แต่ดีกว่าครับ
คาโมไมล์ จะมีคาโมไมล์ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับก็เป็นชาร้อนคือคุณลูกค้าสามารถได้แล้วก็มีอันนี้อีกอันหนึ่ง
อันนี้เป็นอ๋ออันนี้เป็นมิ้นท์
ใช่จะออกเย็น
เอาเป็นคาโมไมล์ดีกว่า
ๆได้ครับ
ค่ะแล้วก็อาหารเหมือนเดิม
ครับ
ค่ะ
ได้ครับ
ส่วนเบเกอรี่ถ้าจะสั่งเพิ่มมีไหมคะ
สั่งเพิ่มสั่งได้เลยครับครับแล้วก็ดูในเมนูได้แล้วก็จะมีบราวนี่เพิ่มแต่ว่าในเมนูมันยังไม่มี
อ๋อถ้างั้นเดี๋ยวเอาอาหารกับเครื่องดื่มก่อนเดี๋ยวขนมเดี๋ยวดูเมนูอีกครั้งหนึ่ง
ได้ครับ ได้ครับ
ขอบคุณมากค่ะนั่งรอด้านนอกเลยใช่ไหม
ที่น้ำฝนพามาวันนี้นะคะ ก็คือร้าน White House Forest นะคะ ร้านตั้งอยู่บนถนน สามศูนย์สี่ นะคะ ฝั่งขาเข้าเมือง อ่า ก่อนถึงสวนลุกขชาติ เข้าซอยเดียวกันกับทางเข้าวัดป่าแสงธรรมนะคะ หรือว่าทางที่ตรงข้ามกองบินหนึ่ง วันนี้เป็นวัน soft opening นะคะ คนในร้านค่อนข้างเยอะ เราก็เลยเก็บบรรยากาศภายนอกร้านหรือในสวนของร้านมาให้ดูกันก่อนค่ะ
เดี๋ยวกระดาษทิชชู่ผมมาเพิ่มให้นะครับ ไม่ไม่แน่ใจครับเขียนว่าเบเกอรี่เป็น ฝรั่งเศส น้ำเปล่า
หรือว่าข้างในมีกฎไหมหรือต้องสั่ง
ไม่มีครับเป็นเป็นขวด
อ่างงั้นเอา
ครับเดี๋ยวขนมจะมาเสิร์ฟให้นะครับ
Portion ใหญ่มากโอ้ย Portion ใหญ่มาก อาหาร portion ใหญ่มาก น้ำต้องไปชำระที่เคาน์เตอร์หรือว่าชำระได้เลย
อ่าเดี๋ยวโอนชำระก็ได้ครับแล้วก็ เดี๋ยวผมมาถ่ายสลิปให้
เดี๋ยวเดี๋ยวชำระเลยก็ได้ค่ะพอดีมี
ได้ได้ครับ สิบห้าบาทครับเป็นเงินสดก็ได้ครับ นี่เป็นคานาเล่
อันนี้เป็นสาขากับปักธงชัยไหมคะเหมือนสติกเกอร์คล้ายๆกัน
เป็นร้านเดียวกันครับ
เอ้าเหรอคะ
ใช่ครับแต่ว่าเมนูเราจะยกมาใหม่ทั้งหมดเลยครับ
เจ้าของเดียวกัน อ๋อโอเคอันนี้น้ำ
ครับเดี๋ยวผมมาทอนนะครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
อันนี้คานาเล่ที่ลูกค้าจองจะเป็น
อ๋อ
ตัวให้ชิลฟรีครับ
ที่สำหรับ
สำหรับลูกค้าที่จองใช่ครับ
วัน soft opening ใช่ไหม ขอบคุณมากค่ะ
ต้องจองด้วยครับถ้า walk in จะไม่ได้ใช่ครับ
เอาเหรอคะอ๋อโอเคขอบคุณมากค่ะ ขนมน่ารัก จองแต่มาไม่ได้อุ้ย คาเนเล่สำหรับ ลูกค้าที่ book มา แต่เรา book มาวันเสาร์แต่มาวันอาทิตย์ โชคดีที่ตัวนี้ยังว่าง
ขอรบกวนลูกค้าค่ะนี่จะขอให้ช่วยทำแบบสอบถามให้นิดนึงได้ไหมคะอยากจะสอบถามว่าอยากให้ร้านเราเปิดวันเสาร์อาทิตย์หรือว่าอยากให้เปิดห้าหกวันหยุดหนึ่งวันดีคะ
ได้ค่ะได้ อยู่วันเดียวดีกว่า
หยุดวันเดียวนะคะ
อยู่วันเดียวดีกว่าใช่ใช่ใช่
แล้วอยากให้ร้านเราเน้นขายอาหารประมาณไหนดีคะเป็น กาแฟเบเกอรี่หรือว่าเน้นขายอาหารไทยอาหารอิตาเลียนหรือว่าอยากให้ขายทั้งหมดเลยรวมกันค่ะ
ทั้งหมดก็ดีนะคะน่าจะ
ทั้งหมดรวมกัน
ลูกค้าอาจจะชอบแตกต่างกัน
แล้ววันนี้ชื่นชอบอะไรของร้านเป็นพิเศษคะอาหารเครื่องดื่มขนมหรือว่าการตกแต่งของร้านคะ
น่าจะทั้งหมดแต่ว่าก็จะมีเรื่องบริการด้วยเพราะว่าจริงๆจองมาเมื่อวานแต่จำผิดวันค่ะ
ค่ะ
แต่ เขาก็ยัง หาโต๊ะให้อะไรให้
ค่ะ
เขาบริการดี อาหารก็อร่อยรสชาติก็เข้มข้นเหมือนของร้านอาหาร
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้ววันนี้ถ้าให้เป็นคะแนนอยากให้คะแนนอยู่ที่เท่าไหร่คะน้อยปานกลางมากหรือมากที่สุดดีคะ
มากประกันค่ะ
เป็นมากนะคะ แล้วมีอย่างอื่นอยากจะให้ทางร้านปรับปรุงหรือว่าเพิ่มเติมบ้างไหมคะ
คิดว่าโอเคแล้วนะคะอ่ะนิดนึงที่จอดรถน่าจะสำคัญที่จอดรถอาจจะเป็นวันเปิดด้วยหรือเปล่า รถก็เลยเยอะเขาก็เลยมาจอดข้างนอกกัน
ค่ะ รถนะคะ ได้เลยค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะ หลับตา กรอบนอก
ก่อนกลับเดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศในร้านกันก่อนนิดนึงนะคะ